สดุครับ ต้องรอติดตามเลยครับคู่นี้จะ ลงวันไหนวันที่เท่าไหร่ครับ อยู่ใน สายอยู่ในสังกัดของโปรโมเตอร์ เสี่ยโบ๊ทนะครับ ณัฐเดชวชิระ รัตนวงศ์นะครับหรือว่าโปรโมเตอร์ หนุ่มโบ๊ทนะครับอยู่ในสายเพชรยินดีขอบคุณอาจารย์บอยนนท์คูณ ขอบคุณอาจารย์อึ้งอุบลครับที่ช่วยประสานทำให้ น้องๆนะครับตามความฝันนะครับ ก็รอติดตามนะครับซุปเปอร์บอลสอรดีกับ โดโด้วันดีเกษตรเจอกันที่วิกลังสิตครับ แดงซันเดย์น้ำเงิน เพชรแท้ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่เอกครับมงคลทรัพย์ เจอรถด่วนครับหลังจากนั้น14ครับพี่มนัสก็จะเป็นประทัดเล็กกับสองรอง15จีรวัฒน์ สิทธิ์วนคกับซุปเปอร์แม็กสอนารีชัยนะครับ16นี่ก็จะเป็นคู่ฟ้าวันใหม่กับเชิดมงคล17วิลินยากับเพชรขวัญใจ แล้วก็18นะครับจะเป็นฮ่องเต้กับยอดวันชัย19เพชรตะเคียนกับ เพชรพลล่า20ยอดกล้ากำปั้นทองครับ
แม่นี่ไม่ได้ไปยันไม่ได้ห่วงอาวุธครับ รูปร่างหุ่นน่ารักครับ ซันเดย์กับรถด่วน ขออภัยครับ ว่าวผิดตัวนี้ซันเดย์กับเพชรแท้ต่อติ๊กยิมครับ โอ้น่ารักครับอาวุธกันน่ารักด้วย โอ้ยนี่มีฮุกซ้ายครับโอ้ย โอ้อัปเปอร์คัตสาบศอกครับ ปักขวามา วิ่งเข่าขวาตามแข้งขวาของเพชรแท้ โอ้ยซันเดย์เดินหน้าเข้าหาครับปักศอกขวา เพชรแท้ครับออกซ้ายจังหวะนี้หลุดครับ
ซันเดย์นี่บอกว่าครูหวานบอกว่าเรียนอยู่ชั้นป .3 ครับแต่ว่าใหญ่เหลือเกินป .3 เจ้าซันเดย์นี่เรียนอยู่ชั้นป .3 นะครับ รถ ดูครับยกสองครับคู่ที่สามยกครับแดงซันเดย์ น้ำเงินนี่เพชรแท้ครับ โอ้ยซันเดย์เพชรแท้ ซันเดย์ เป็นมวยใหญ่ครับแต่ว่าประสบการณ์นี้ยังไม่เยอะครับ ประเภทหมูบิน ประเภทหมูบินครับคู่นี้ครับ สามยกไอ้หนุ่มสามยกสามยก สามยก วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์บอยโนนคูณนะครับตัวแทนของ เพชรยินดีครับ ประเภทส่งช้างเผือกส่งกุ้งนะครับ คู่ไหนมีปัญหา คาใจ บอกครับมานี่อาจารย์บอยโนนคูณครับ ทีมงานอาจารย์อึ่งอุบลทีมงานผู้กองรันสารคามครับเพชรยินดีสายสารนะครับ หมดยกที่สองครับอีกยกเดียวครับหันส่วนตำบลตะคงครับ ยกสุดท้ายครับซันเดย์ แดงน้ำเงินในเพชรแท้ครับ ดูครับยกสามเลยครับ ยกสามครับ โอ้ยเอาเพชรแท้ ประเภทหมูชนหมูครับหมูชนหมู โอ้ยซันเดย์ เพชรแท้ ซันเดย์ ซันเดย์เอา โอ้หมูชนหมูหมูชนหมู เอาเพชรแท้เพชรแท้เพชรแท้มีเข่าครับ โอ้ดูครับ มา หมัดครับ มาเข่าครับเพชรแท้ครับ โอ้เสียงเชียร์ได้ครับ อ้าว อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายเลยครับไปปลายยกสุดท้ายครับ โอ้ยังใส่กันไม่หยุดครับหมูชนหมูยังใส่กันไม่หยุดครับ โอ้ย หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการชูไปที่มุมแดงครับซันเดย์เกียรติสมควรครับ